กลางห้องอาหารหรูหรา โต๊ะยาวปูด้วยผ้าขาวสะอาด แก้วไวน์ใสสะท้อนแสงไฟระยิบระยับ ชายคนหนึ่งนั่งพิงพนักเก้าอี้ ใบหน้าคมเข้มแต่แฝงด้วยความเหนื่อยล้า เขาคือซีอีโอพันล้าน ผู้ครอบครองบริษัทใหญ่ แต่กลับไม่มีความสุขแม้เพียงชั่วครู่ จานอาหารนับสิบถูกวางตรงหน้า สเต็กชิ้นหนาเนื้อปลาสดจากทะเล แต่ทุกคำที่เข้าปาก กลับจืดชืดไร้รสชาติ ความรู้สึกเบื่อหน่ายปกคลุม กลิ่นซอสเข้มข้นทำให้คลื่นไส้ เสียงช้อนกระทบจานฟังแล้วรำคาญหู ในอกเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ทันใดนั้น เสียงเล็กแผ่วเบาดังขึ้นข้างห้องครัว ประตูไม้เปิดออกอย่างช้า เด็กหญิงตัวเล็กอายุไม่เกิน6 ขวบ ถือจานข้าวผัดร้อนๆในมือ กลิ่นหอมลอยออกมาทันที หอมของกระเทียมเจียว ผสมเสียงกระทะที่ยังคงก้องอยู่ในใจ ความรู้สึกเหมือนเวลากลับหมุนย้อน เขาหยิบช้อนขึ้นมา คีบข้าวผัดเม็ดร่วนขึ้นสู่ริมฝีปาก รสชาติซึมเข้าสู่ลิ้น ความหอมและเค็มหวานกลมกล่อม หัวใจเต้นแรงเหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย เขามองเด็กหญิงด้วยความตกใจ สายตาสั่นไหวราวกับเห็นเงาในอดีต เธอยิ้มบางๆ แก้มแดงระเรื่อจากไอร้อนของเตา ภายในอกของเขาสั่นสะท้าน ภาพความทรงจำที่ถูกกดทับกลับฟื้นขึ้น ชื่อหนึ่งดังสะท้อนอยู่ในความคิด สายสัมพันธ์บางอย่างเริ่มเผยตัว เด็กหญิงเงยหน้ามอง แววตาสดใสแต่เต็มไปด้วยความลึกซึ้ง ประโยคสั้นๆหลุดจากริมฝีปากเธอ เสียงใสไร้เดียงสา แต่กลับทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ คำเพียงสองคำ เหมือนสายฟ้าฟาดกลางอก โลกทั้งใบเงียบสนิท เสียงนาฬิกาบนผนังดังก้องเกินจริง มือที่ถือช้อนสั่นสะท้าน ข้าวผัดที่คีบค้างไว้ร่วงหล่นกระทบจาน เสียงนั้นคมชัดเจาะทะลุทุกความรู้สึก สายตาของชายผู้เป็นซีอีโอเบิกกว้างด้วยความตกใจ เขามองเด็กหญิงอีกครั้ง เส้นผมเธอสลวยดำเหมือนใครบางคน แววตากลมโตคู่นั้น สะท้อนภาพผู้หญิงที่เขาเคยรักสุดหัวใจ ลมหายใจติดขัด เหมือนถูกกดทับด้วยความจริงที่ไม่อาจหนี เหงื่อเย็นผุดขึ้นเต็มหน้าผาก หัวใจเต้นถี่ไม่เป็นจังหวะ เด็กหญิงก้าวเข้ามาใกล้ เธอวางจานข้าวผัดลงตรงหน้าเขาอย่างระมัดระวัง ยิ้มเล็กๆไม่หวาดกลัว แต่กลับมั่นคงอย่างประหลาด กลิ่นหอมยังคลุ้งรอบโต๊ะ อบอวลด้วยความอบอุ่น ตรงกันข้ามกับความเย็นเยือกในใจเขา ความจริงกำลังเปิดเผยอย่างโหดร้ายและงดงามในเวลาเดียวกัน ดวงตาของเขาไหววูบ เสียงหัวใจดังก้องในหู ทุกภาพอดีตไหลทะลักเข้ามา คืนที่เขาจากไปโดยไม่หันกลับ ใบหน้าของหญิงสาวที่ร้องไห้ในความมืด เด็กหญิงยื่นมือเล็กๆมาจับข้อมือเขา สัมผัสนั้นอุ่นกว่าความจริงใดๆซีอีโอพันล้านที่เคยไม่กลัวใคร กลับนั่งนิ่งราวกับถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ริมฝีปากเล็กขยับพูด แม่บอกว่าถ้าพ่อเบื่ออาหาร หนูต้องทำข้าวผัดให้พ่อชิม เสียงใสนั้นกรีดลึกเข้าในใจ ชายผู้เคยมีทุกอย่าง กลับรู้สึกเหมือนตนเองไร้สิ้นทุกสิ่ง เหลือเพียงความผูกพันเลือดเนื้อ ที่ไม่อาจหลีกหนีได้ เขากัดฟันแน่น แต่ร่างกายยังสั่นระริก ในดวงตาของเด็กหญิง ไม่มีความเกรงกลัว มีเพียงแววแห่งความหวังที่สะท้อนกลับมาทุกครั้งที่เขามอง ความจริงหนักหน่วงราวภูเขากำลังถาโถมเข้ามาไม่หยุด และเขาไม่อาจหลบหนีได้อีกต่อไป ดวงตาเขาเริ่มพร่า น้ำตาที่ไม่เคยยอมให้ไหลต่อหน้าผู้ใด กลับเอ่อขึ้นโดยไม่ทันตั้งใจ เด็กหญิงยังคงยิ้ม มือเล็กกอบกุมข้อมือเขาแน่น ความอุ่นไหลซึมเข้าสู่หัวใจที่เคยเย็นชา เขาพยายามเอ่ยบางสิ่ง แต่เสียงติดขัดในลำคอ เพียงลมหายใจสั่นพร่าเล็ดลอดออกมา เหมือนคนที่สูญเสียความสามารถในการควบคุมตนเอง ร่างกายหนักอึ้ง ขณะที่ความจริงหนักกว่า เขามองใบหน้าใสซื่อของเด็กหญิง ทุกเส้นสายชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้ เธอคือสายเลือดของเขา เธอคือคำตอบที่ไม่เคยตามหา แต่กลับปรากฏขึ้นตรงหน้า พร้อมจานข้าวผัดที่ทำให้หัวใจเขาฟื้นคืนชีพ ในอกของเขาเกิดการต่อสู้ ความเย็นชาของซีอีโอผู้ยิ่งใหญ่ปะทะกับเสียงเรียกที่อบอุ่นว่า พ่อ ทุกสิ่งกำลังพังทลายลง และก่อร่างใหม่อย่างช้าๆในความเงียบงันนั้น เสียงนาฬิกายังคงเดิน แต่สำหรับเขาเวลาราวกับหยุดนิ่ง ริมฝีปากแห้งผากค่อยๆขยับ เสียงต่ำแต่พร่าเล็ดลอดออกมา ลูกของพ่อ เด็กหญิงพยักหน้าเบาๆ แววตาเปล่งประกายเหมือนดวงดาว ไม่มีคำตำหนิ ไม่มีความโกรธ มีเพียงการยอมรับที่บริสุทธิ์ หัวใจเขาถูกบีบแน่น ความทรงจำเก่าโถมเข้ามาอีกครั้ง คืนที่เขาปล่อยมือผู้หญิงคนนั้น และจากไปโดยทิ้งทุกสิ่งไว้เบื้องหลัง ตอนนี้ผลลัพธ์ปรากฏชัด ในรูปร่างเล็กๆตรงหน้า เลือดเนื้อที่สืบต่อจากเขา กลับเป็นผู้ปลุกชีวิตที่เขาคิดว่าสิ้นไปแล้ว เขายกมือใหญ่ขึ้น สั่นไหวอย่างควบคุมไม่ได้ ค่อยๆวางลงบนศีรษะเล็ก สัมผัสนุ่มนวลเหมือนกลัวเธอจะหายไป แสงไฟคริสตัลเหนือศีรษะส่องสะท้อน ประกายอบอุ่นแทรกผ่านน้ำตาของเขา ซีอีโอพันล้านที่ไม่เคยยอมแพ้สิ่งใด กลับพ่ายแพ้อย่างราบคาบ ต่อรอยยิ้มเล็กๆของเด็กหญิงที่เรียกเขาว่า พ่อ เสียงลมหายใจของเขาหนักและถี่ เหมือนคนที่เพิ่งรอดพ้นจากการจมน้ำ เด็กหญิงหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นสดใสราวกับระฆังเงิน มันแตกต่างจากความเงียบอึมครึมที่รายล้อมโต๊ะอาหารหรู เธอหยิบช้อนขึ้นมา ตักข้าวผัดเม็ดร่วนส่งตรงต่อหน้าเขา พ่อกินอีกสิคะหนูทำเผื่อพ่อคนเดียว มือเขาสั่นจนแทบจะจับช้อนไม่อยู่ แต่สุดท้ายก็ยอมตักตามคำขอ รสชาติไหลผ่านลิ้นอีกครั้ง และในวินาทีนั้นเขารู้สึกถึงความหมายที่แท้จริงของคำว่าอาหาร ไม่ใช่เพราะส่วนผสม ไม่ใช่เพราะสูตรลับ แต่เพราะมือเล็กๆที่ลงแรงปรุงด้วยใจ ดวงตาของเขาแดงจัด ทุกชิ้นคำเหมือนฟื้นคืนชีพ จากคนที่เคยเบื่อทุกจาน กลับพบว่าตอนนี้ไม่อิ่มสักที เด็กหญิงนั่งเฝ้าดู แววตาเต็มไปด้วยความสุข ในความเงียบเขาได้ยินเสียงหัวใจของตนเอง เต้นแรงจนแทบระเบิดออกมา ความรู้สึกที่ถูกปิดตายมานาน เริ่มถูกปลดล็อกทีละชั้น และเขาเริ่มเข้าใจว่า ชีวิตที่แท้จริงของเขาเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นตรงหน้านี้เอง เขาวางช้อนลงอย่างช้า เสียงกระทบจานเบาแต่ก้องสะท้อนในใจ ดวงตาคมที่เคยเฉียบขาดบนโต๊ะเจรจา ตอนนี้กลับสั่นไหวราวกับเด็กหลงทาง มือใหญ่ยื่นไปหาเด็กหญิง แต่ชะงักกลางอากาศ เพราะกลัวว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะสัมผัส เด็กหญิงกลับเป็นฝ่ายขยับเข้ามา โอบแขนเล็กๆกอดรอบเอวเขาแน่น ความอบอุ่นถาโถมเหมือนคลื่นทะเล พังทลายกำแพงแข็งกระด้างที่สร้างมาตลอดชีวิต หัวใจเขาแทบแตกสลาย น้ำตาไหลลงแก้มโดยไม่อายใคร เสียงในอกตะโกนดังลั่น นี่ไม่ใช่ความฝัน นี่คือความจริงที่เขาหนีมาตลอด กลิ่นข้าวผัดยังลอยคลุ้ง แต่เหนือกว่านั้นคือกลิ่นความรักที่ไม่เคยได้สัมผัส มันเรียบง่ายและจริงแท้ จนแม้เงินพันล้านก็ซื้อไม่ได้ เขาก้มลงกระซิบใกล้หูเด็กหญิง เสียงสั่นพร่าแทบแตกหาย เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มเล็กๆแต้มบนใบหน้า แววตาใสบริสุทธิ์เต็มไปด้วยความเชื่อใจ หนูรู้ค่ะพ่อกลับมาแล้วจริงๆ คำตอบนั้นอ่อนโยน แต่กลับแทงทะลุหัวใจเขาอย่างแรง เหมือนเธอไม่เคยโกรธ เหมือนไม่มีความผิดใดให้ต้องชดใช้ เสียงภายในห้องอาหารเงียบงัน แสงไฟระยิบระยับสะท้อนแก้วไวน์ว่างเปล่า แต่บรรยากาศกลับเปลี่ยนไป จากความอ้างว้างเย็นชา กลายเป็นความอบอุ่นที่โอบล้อมทั้งสองไว้ เขาก้มลงมองจานข้าวผัดที่เหลือเพียงครึ่ง ทุกคำที่เคยตักเข้าไป คือการปลุกหัวใจที่ตายด้านให้ฟื้นขึ้นใหม่ คือการยืนยันว่าความสุขไม่ได้ซ่อนอยู่ในอาหารราคาแพง แต่ซ่อนอยู่ในมือเล็กๆ ที่ยื่นให้เขาด้วยรักแท้ เขาประคองแก้มเล็กของลูกสาว น้ำตายังคงเอ่อคลอในดวงตาคม หัวใจที่เคยเป็นหินแข็ง กลับเต้นแรงราวกับเด็กหนุ่มอีกครั้ง และในห้วงวินาทีนั้นซีอีโอพันล้านที่เคยมีทุกสิ่ง กลับรู้ว่าตัวเองเพิ่งได้พบสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิต เด็กหญิงยิ้มกว้างขึ้น สายตาเปล่งประกายเหมือนดวงอาทิตย์เช้า มือเล็กยกช้อนข้าวผัดขึ้นอีกครั้ง พ่อกินอีกคำสิคะพ่อจะได้แข็งแรง เขามองเธอด้วยความตกตะลึง คำพูดเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยพลัง เหมือนมีเวทมนต์บางอย่างปลุกชีวิตเขา รสชาติของข้าวผัดทุกคำไม่ใช่แค่รสอาหาร แต่เป็นรสของความรักที่แท้จริง ความเย็นชาความเหนื่อยล้า และความว่างเปล่าที่สะสมมาตลอดหลายปี ทั้งหมดสลายหายไป แทนที่ด้วยความอบอุ่นที่ล้นทะลัก เขารู้สึกเหมือนมีชีวิตใหม่เกิดขึ้นภายในตัว เด็กหญิงหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นสั่นสะท้านหัวใจเขา เขาโอบเธอไว้อย่างแน่น ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมให้เวลาหยุดก่อนที่เขาจะกอดเธอแน่นกว่านี้ รอบตัวเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของข้าวผัด และความสงบที่แผ่ซ่านราวกับคลื่นลมอ่อนๆ เขารู้ทันที ว่าชีวิตของเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเด็กหญิงตรงหน้า คือทุกสิ่งที่เขาเคยตามหา และไม่เคยรู้ว่าจะพบในวันที่หัวใจว่างเปล่าเช่นนี้ เขาเงยหน้าขึ้นมองเด็กหญิงอีกครั้ง แววตาใสซื่อของเธอส่องประกาย เต็มไปด้วยความเชื่อใจและความหวัง สิ่งที่เขาพยายามสร้างมาทั้งชีวิต ไม่เทียบเท่ากับความอบอุ่นนี้ เด็กหญิงยื่นมือเล็กๆมาจับมือเขา ความสัมผัสนั้นนุ่มและอ่อนโยน แต่กลับทำให้หัวใจที่เคยแข็งกระด้างละลายลง เหมือนน้ำแข็งในฤดูหนาวละลายด้วยแสงอาทิตย์ หนูอยากอยู่กับพ่อทุกวันค่ะ เสียงเล็กๆแผ่วเบา แต่กลับก้องกังวานในหัวใจเขา ความรู้สึกผิดและความรักที่ทับถมมานาน ถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นที่ไม่เคยรู้จัก เขาพยายามพูดบางอย่าง แต่คำพูดติดคอ ทุกสิ่งราวกับถูกกลืนหายไปในสายตาและรอยยิ้มของลูกสาว เขาเพียงยกมือใหญ่ขึ้นปัดเส้นผมเล็กๆของเธอ และแนบใบหน้าของเขาเข้ากับแก้มเล็กนั้น ในวินาทีนั้น ความเงียบของห้องอาหารเต็มไปด้วยความหมาย ทุกจานอาหารราคาแพงความสำเร็จและความร่ำรวย ล้วนกลายเป็นสิ่งไร้ค่า เมื่อเทียบกับหัวใจเล็กๆที่กำลังยื่นรักให้เขาโดยไม่เงื่อนไข เขารู้แล้ว ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ชีวิตของเขาและเด็กหญิงตรงหน้าจะเปลี่ยนไปตลอดกาล และความรักที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นขึ้นอย่างไม่มีวันสิ้นสุด เขาก้มลงมองเด็กหญิงอีกครั้ง รอยยิ้มของเธอยังคงอบอุ่นและมั่นคง เหมือนแสงเช้าที่ส่องผ่านหน้าต่าง ทำให้หัวใจที่เหนื่อยล้าได้รับชีวิตใหม่ เด็กหญิงค่อยๆวางจานข้าวผัดลงบนโต๊ะ แล้วเอ่ยเสียงอ่อนหวาน หนูอยากทำอาหารให้พ่อทุกวันค่ะ คำพูดนั้นเรียบง่าย แต่กลับหนักแน่นและเต็มไปด้วยความหมาย เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง ที่เชื่อมหัวใจของพ่อและลูกไว้แน่น มือใหญ่ของเขาโอบรอบไหล่เล็ก แน่นขึ้นช้าๆ ความอบอุ่นแผ่ซ่านผ่านทุกเส้นเลือด ทุกความเหงาและความเหนื่อยล้าที่เคยสะสม ค่อยๆละลายหายไปในอ้อมกอดนี้ เด็กหญิงเงยหน้ามองเขา ดวงตาใสบริสุทธิ์เปล่งประกายเหมือนดวงดาว เธอไม่ได้พูดอะไรอีก แต่ความรักที่ส่งผ่านสายตา ชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใด ซีอีโอพันล้านที่เคยมีทุกอย่าง ตอนนี้รู้สึกเหมือนมีเพียงสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด คือการได้อยู่กับลูกสาวตรงหน้า และรับรู้ว่าชีวิตที่แท้จริง เขานั่งเงียบอยู่ข้างโต๊ะ สายตายังคงจ้องไปที่เด็กหญิง ทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเพื่อเธอเพียงคนเดียว เด็กหญิงหัวเราะเบาๆ เสียงใสซื่อทำให้เขารู้สึกอบอุ่นจนแทบละลาย พ่อคะหนูอยากให้พ่อกินข้าวผัดอีกคำค่ะ เขายิ้มบางๆแม้ใจยังสั่น หยิบช้อนขึ้นมา และตักข้าวผัดอีกคำส่งตรงปาก รสชาติอบอวลไม่ใช่แค่จากเครื่องปรุง แต่เต็มไปด้วยความรักที่เธอใส่ใจอย่างแท้จริง เขามองเธออย่างไม่กระพริบตา ความจริงที่เพิ่งเปิดเผยยังคงตะลึงอยู่ในใจ เด็กหญิงไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นลูกสาวของเขา คนที่เขาไม่เคยรู้จัก แต่กลับมีอำนาจมากพอจะเปลี่ยนชีวิตของเขา ลมหายใจของเขาเริ่มสงบ แต่หัวใจยังคงเต้นแรง เหมือนถูกปลุกให้ตื่นจากความว่างเปล่าหลายปี เขารู้ว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทุกเช้าทุกมื้อทุกคำพูดและทุกรอยยิ้ม จะมีความหมายใหม่ เพราะมีเด็กหญิงตรงหน้าเป็นทุกสิ่งของเขา เช้าวันใหม่สาดส่องผ่านหน้าต่างกระจกสูง แสงอ่อนละมุนชวนให้หัวใจอบอุ่น ซีอีโอพันล้านนั่งอยู่ข้างโต๊ะอาหาร เด็กหญิงตัวเล็กนั่งตรงข้าม ทั้งสองสบตากันด้วยรอยยิ้มเงียบๆ วันนี้ไม่มีความวุ่นวาย ไม่มีความเหนื่อยล้า มีเพียงข้าวผัดจานเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความรักและความผูกพัน เขายกมือใหญ่ของเขา วางลงบนมือเล็กของเธอ สัมผัสนั้นอุ่นและมั่นคง เหมือนสัญญาว่าจะไม่ปล่อยเธอไปอีก เด็กหญิงหัวเราะเบาๆ พ่อคะหนูจะทำข้าวผัดให้พ่อทุกวันเลย เขายิ้มตอบ ความอบอุ่นแผ่ซ่าในใจ ทุกความเหนื่อยล้าความเบื่อหน่าย และความว่างเปล่าที่เคยสะสมมานาน หายไปหมดสิ้นในวินาทีนั้น ซีอีโอพันล้านรู้ว่า ชีวิตที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องเงินทองหรือความสำเร็จ แต่คือการได้รักและได้รับรักจากคนที่สำคัญที่สุด และครั้งแรกในรอบหลายปี เขารู้สึกเต็มใจและพร้อมใจ ที่จะใช้ชีวิตใหม่ ร่วมกับลูกสาวของเขา คนที่ทำให้โลกทั้งใบสว่างไสวด้วยเพียงรอยยิ้มและจานข้าวผัดเล็กๆ พ่อและลูกสาวนั่งกินข้าวผัดพร้อมกัน เสียงหัวเราะและความสุขเต็มห้องอาหาร และเรื่องราวของซีอีโอพันล้านที่เบื่ออาหาร ก็จบลงอย่างอบอุ่นและสมบูรณ์ พร้อมกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความรักและครอบครัว